สายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุดของหอบุพชาติ
ยุยยุยมาหา ไม่ สวยมาก ยุยยุยมาหา จริงๆถ้า เป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปเราจะ จริงๆสามารถจอดดูได้แต่ว่าเราจะไม่ให้ป้อนอาหารนะคะในช่วงเช้าก็คือจะให้น้องได้กินอาหารตามธรรมชาติแบบนี้ได้กินหญ้า และในช่วงบ่ายถึงจะสามารถเข้าไปเจอน้องสัมผัสได้ใกล้ๆป้อนอาหารได้ที่บริเวณระเบียงชมช้างนะคะ แต่เนื่องจากว่าพื้นที่ที่น้องอยู่มันเป็นพื้นที่ ของถนนหนทางอาจจะไม่สะดวกกับการจอดรถดู เป็นเส้นทางสัญจรนะคะ มาแล้วค่ะ คนงามซ้ำวัยนั่งรถรางเข้ามาแล้วค่ะ อยากเจอควันบูมต้องซื้อโปรแกรมปังบุญแม่วังควันบูมคือใครคะ เอาอีกแล้ว แอดมินคนในไม่รู้เท่าคนนอกอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ข่าวสารไปไม่ถึงอีกแล้ว ซูมไม่ได้ซูมกลับไปได้ ช่วยด้วยค่ะซูมกลับไม่ได้ เอ้า ขออภัยนะคะภาพวืดแบบเร็วมาก พ่อโอ๊ตนู่นค่ะ เสื้อสีน้ำเงินอยู่กับพี่เซฟ พี่โอ๊ตอยู่ตรงนู้นค่ะ ไม่คุยเลยนะคะ ถ้าช่วงเวลาของการกินจะไม่ค่อยคุย เพลินค่ะ ยุ้ยเธออยากออกกล้องละสิ ดูจงใจดูมีความประสงค์นะคะ ลิซ่า เธอไปไหนแล้วเธอไม่กลับบ้านกับแม่หรอ
ไปเอาของ
โอเค
อะไรอ่ะ
ไลฟ์สด ขับมองทางด้วย นักเรียนเยอะค่ะ <laughs> ลูกหลานควานช้างนี่เอง โอ้ลงน้ำเลยลูก ยุ้ยเล่นน้ำเลยยุ้ย อยากดูยุ้ยเล่นน้ำ <laughs> วันนี้มาทรงมอมทั้งคู่นะคะ ที่ผ่านมาเห็น แสนรู้เขาสะอาดเอี่ยมอ่องนะคะ วันนี้เลอะกว่ายุ้ยอีก วันนี้สงสัยจะเพลินหรือดี วันนี้แสนรู้มีเครื่องหัวค่ะ เป็นเครื่องเทศ เครื่องเทศเครื่องไทย นึกว่าจะลงน้ำอดเลย สวัสดีทุกคนนะคะ น้องๆช้างทุกเชือกทุกตัวค่ะ ไม่รู้จักควานบูมจริงๆ เพราะช่วงนี้มีควานใหม่เข้ามาเยอะนะคะ แต่ว่า ไม่ค่อยได้ทำงานร่วมกับ ช้างกับควาน เพราะว่าอยู่อีกส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าเป็นช่วงที่ผ่านมาอยู่สังกัดงานโรงเรียนควานก็จะ รู้จักควานช้างหน่อย ตอนนี้ไม่ค่อยได้ทำงานเกี่ยวข้องกันก็เลยไม่รู้จักนะคะ อยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่ไม่รู้นะคะ ยุ้ยเธอข้องใจอะไรกับเราปะเนี่ย คือเราต้องกระเถิบมานะ เราก็ต้องกระเถิบมา <laughs> นี่ชัดเจน วันนี้แสนรู้พรางตัวแต่เช้าเลยค่ะ สงสัยจะอารมณ์ดี ทุกทีไม่เห็นเล่นเลอะเทอะเลย มีแต่ยุ้ย วันนี้เลอะกว่ายุ้ยอีก นี่พี่อด วันนี้หาอะไรอีกอะ หาของกินเล่นเก่งจังเลย มีของดีนี่นะ หายุ้ย ยุ้ยมีของดีหรือเปล่า ควานบูมคู่แข่งควานปาร์คอ๋อ โอ <laughs> เค จะได้ไม่ต้องแย่งกัน ควันใหม่นะคะ เป็นควันใหม่ เล่นน้ำหรือยังจ้าเล่นน้ำหรือยังเอ่ย เล่นน้ำกันเถอะ หวีดหนุ่มสองหนุ่มนี้ก็ได้นะคะวันนี้ยังไม่เจอควานนะเจอหนุ่ม อาจจะได้เจอของดีวันนี้อาจจะได้มีชมอะไรใหม่ๆนะแอบได้ยินว่า ไปถ่ายอะไรกันมานะคะ เกิดการแย่งชิงโทรศัพท์หลวงเครื่องนี้นะคะเมื่อช่วงเช้ากับแอดก่อ ดิฉันได้สิทธิ์ไลฟ์สดนะคะได้เอามาไลฟ์สด วันนี้มีมาแปลกจริงค่ะมีเครื่องหัวหนาเตอะเลย จริงๆอยู่รอนี่ไม่ใช่ละรอเขาลงมาเล่นน้ำ ยุ้ยทำท่าจะลงก็ไม่ลงเมื่อกี้ ควันบูมาใหม่ยิ้มเก่งๆแล้วอ่อนละอ่อนชอบอยู่ในป่า <laughs> ทำไมเขารู้กันเยอะจังเลยนะคะอินไซต์ หลายท่านอาจจะผิดหวังถ้าอยากได้ยินเสียงแสนรู้ในช่วงเช้าของการ enjoy eating แบบนี้นะคะ โอกาสที่เขาจะส่งเสียงน้อยมาก ช่วงที่จะได้ยินก็คือช่วงที่ปากว่าง อย่างเช่นช่วงที่ลงออกมาจาก แหล่งที่พักในช่วงเช้านะคะแล้วก็ เดินออกกำลังกายเนี่ยจะได้ยินเสียงร้องบ้างกับตอนที่อยู่ที่ระเบียงชมช้าง สองสาวเก่งพ่อปล่อยตามสบายอยู่ในสายตานะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ไหนแล้วคอมเมนต์ นี่ก็จะมีรถนะคะ อาจจะสับสนหน่อยถ้าเป็นการขับเข้ามาครั้งแรกนี่ก็เหมือนนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะด้วยรถส่วนตัวเป็นแบบ drive thru ซึ่งจะเป็นการ จ่ายเป็นค่านำรถเข้ามาจอดด้านในนะคะเพียง50เท่านั้นเองนะคะนำรถส่วนตัวเข้ามาอาจจะงงๆค่ะเส้นทางเรามีเช็คพอยต์เยอะ กว่าจะเจอช้างนะคะ วันนี้มีหนุ่มๆวังนะคะแต่ว่าถ่ายไม่ได้จริงๆเหลือบไปเห็นละตอนขับรถออกมา อ่ะเขาเอาไปเก็บแล้วค่ะ เขาเห็นเรามาเขาเอาไปเก็บแล้วค่ะ คนในรั้วในวัง งดถ่ายรูปนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาพักที่นี่ บางคนมีโอกาสได้เห็นนะคะ แต่ ขอความกรุณาไม่เก็บภาพนะคะ ดูได้แต่ตาจริงๆ หนุ่มๆในรั้วในวัง อ๋อแอดเฟิร์นทะเบียนรถอะไรจำเป็นต้องถูกหวยวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งใช่ไหมคะ เลขง่ายมาก <laughs> เดี๋ยวจะแกล้งๆแบบ plan ไปให้ดูนะคะ จริงๆเลขนี้ก็ถูกบ่อยนะคะ แต่ช่วงหลังๆไม่ค่อยออก แต่ตัวแอดเองอะไม่ได้ซื้อ แต่เลขมันจะออกบ่อยนะคะ หันก้นให้ละ บั้นท้ายดินระเบิด พี่คันเร่งกับพี่จอบ ฉายาอะไรอีก ต้องถามแอดเฟิร์นว่าวันนี้แอดชอบเลขอะไร 2-3 ตัว มีคนถามเยอะนะคะ ยิ่งเนี่ยช่วงที่กำลังพุงกลมๆเนี่ยเขาจะ เรื่องแบบนี้เขาจะชอบถามเราเยอะ ซึ่งเราลำบากใจเพราะเราเป็นคนไม่เล่นหวยนะคะ เราไม่รู้ว่าจะบอกยังไง ชอบเลขอะไรเราก็ตอบไม่ถูก เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูทะเบียนก็แล้วกัน <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับดาว แล้วก็อะไรเนี่ย ดอกไม้เริ่มเลย โอ้ ดาว 1,000 ดวงค่ะ เพิ่งเห็น ขอบคุณดาวทุกดวงจริงๆ แวะมาให้ดาว ขอบคุณมากๆค่ะ คุณชุติมนต์ มีซ้อมติดกิฟต์วันที่9เผื่อเจอนะคะ จะได้เจอหรือเปล่า อ่ะ จะไปละ สองสาวหันก้นให้ ไปก็ได้ ไปละ ไปละ ไปละนะ